พระตำหนักทับแก้วพระราชวังสนามจันทร์คือสถานที่สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีโครงการตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลเพราะเป็นสถานที่มีกีฬานี้สมัยแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้อมูลและสิ่งของล้ำค่าที่จัดแสดงเบื้องต้นเช่นถ้วยพระราชทานถ้วยใหญ่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ทีมที่ชนะเลิศ ชุดนักฟุตบอลทีมชาติชุดแรกคณะฟุตบอลแห่งกรุงสยามมีตราพระมหามงกุฎประดับที่หมวกเสื้อเข็มพระราชทาน และมีภาพถ่ายเอกสารประวัติศาสตร์ข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมฟุตบอลแห่งกรุงสยามให้ความรู้เรื่องประวัติกีฬาฟุตบอลในเมืองไทยที่น่าชมอย่างยิ่ง สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน